ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลอง
ใครยังจำสองคู่หูชิปกับเดลได้บ้างครับ ช่วงหนึ่งน่าจะมีคนหลอนกับเพลงนี้กันเป็นแถวเลยใช่ไหมครับ แต่ในตอนนี้ดิสนีย์เอาเรื่องราวของชิปกับเดล Rescue Ranger กลับมารีแบรนด์ครั้งใหม่ให้คนดูทั่วไป รวมถึงคนดูรุ่นใหม่ๆ ได้รู้จัก 2 ตัวละครคู่หูนี้แล้วนะ บอกเลยว่าโคตรดี ส่วนเรื่องราวก็ต้องบอกเลยว่ารอบนี้ดิสนีย์เขาจัดเต็มจริงๆ เนื้อเรื่องมันสนุกมากๆเลยแหละ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้ง แล้วเราไปพบกับสรุปเรื่องราวสุดมันของสองคู่หูตัวแสบกันได้เลยครับ
Friendship is rare. Do you know what I'm saying to you? Friendship is rare.
And even though we were
เรื่องราวเริ่มต้นที่ปี 1982 ณ โรงเรียนประถมยูเนียนวิลในโลกที่เหล่าตัวการ์ตูนแอนิเมชันยังคงเป็นแบบ 2 มิติแบนราบ ผู้คนใช้ชีวิตร่วมกับตัวละครที่พวกเราคุ้นเคยกันอย่างกลมกลืน และมีความสุข รวมถึงเจ้าชิปมังจมูกแดงตัวนี้ที่มีชื่อว่าเดลอีกด้วย ซึ่งความประทับใจแรกของชิปมังขี้เล่นตัวนี้ต่อเพื่อนๆเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ จนเขาต้องงัดไม้เด็ดออกมาอย่างการเล่นมุกดินสอจิ้มตาทำให้เด็กในห้องเรียนแตกตื่นกันใหญ่เพราะเด็กยังแยกแยะมุกกับความเป็นจริงไม่ได้ สุดท้ายแทนที่จะดีขึ้นกลับทำให้เดลโดนคนในห้องมองว่าเป็นตัวประหลาดหนักกว่าเดิมอีกทว่าในช่วงพักเที่ยงนั้น ขณะที่เดลกำลังนั่งกินข้าวที่โต๊ะจิ๋วของตัวเองอยู่ ก็มีชิปมังอีกตัวหนึ่งเดินมาขอนั่งกินข้าวด้วย แล้วชมมุกดินสอทิ่มตาของเดลว่าเป็นมุกที่โคตรเจ๋งเลย พร้อมเสนอตัวว่าจะเป็นคนช่วยตบมุกให้ ความฮาจะได้เพิ่มขึ้น อะไรทำนองนั้นก่อนจะแนะนำตัวเองต่อกันและกัน แล้วนับตั้งแต่นั้นตำนานชิปกับเดลก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยชิปนั้นมีนิสัยที่ขี้เล่นแต่รอบคอบ ส่วนเดลจะเป็นพวก energy เยอะ มีความสดใส ชิปเปรียบเหมือนพี่ชายที่เดลไม่เคยมี เดลก็เป็นเหมือนพลังใจให้กับชิป ทั้งคู่จับมือกันไปแสดงในงาน talent show มากมาย จนเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะสองคู่หูคู่ฮา และจากความเข้าขากันนี้แหละ ชิปกับเดลเลยตัดสินใจจะมุ่งหน้าสู่แคลิฟอร์เนีย เพื่อก้าวไปเป็นนักแสดงอาชีพหลังเรียนจบ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชิปกับเดลนั้นตัดสินใจถูกต้องมากๆ เพราะในเวลาเพียงไม่นาน พวกเขาก็เริ่มไต่ระดับจากนักแสดงโฆษณาโรลออนตลกๆ ไปจนถึงนักแสดงประกอบตัวเล็กๆ และในที่สุดโทรศัพท์สายสำคัญก็มาถึงชิปกับเดล พวกนายอยากจะมีโชว์ของตัวเองไหมล่ะ และนับตั้งแต่สายนั้น คนทั่วโลกก็ได้รู้จักกับชิปกับเดล Rescue Ranger ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของชิปกับเดล Rescue Ranger จะเป็นแนวนักสืบที่ออกไขคดีลึกลับที่ยิ่งใหญ่ คล้ายๆกับพวกสกูบิดูนั่นแหละ โดยมีเพื่อนร่วมทีมสำคัญก็คือมอนทรีแจ็ค แกดเจิตและซิปเปอร์ ซึ่งชิปนั้นจะรับบทเป็นตัวหล่อที่คอยแก้ปัญหาให้ทีมอยู่เสมอ ส่วนเดลจะเป็นตัวฮาที่ปรับให้เนื้อเรื่องไม่เครียด และกลายเป็นซีรีส์ที่กลมกล่อม ส่วนผสมที่ลงตัวนั้นทำให้ชิปกับเดล Rescue Ranger กลายเป็นซีรีส์ขวัญใจมหาชนในยุคนั้นเลยทีเดียว และเรียกว่าเผลอแค่แป๊บเดียว ภาพก็ตัดมาในปี 1990 ปีที่ชิปกับเดลถ่ายทำ Rescue Ranger จนจบซีซั่นที่ 3 แล้ว พวกเขารักกันมากๆ และหวังว่าชิปกับเดล Rescue Ranger จะไปต่อได้อีกหลายซีซั่นในอนาคต พร้อมกับเต้นฉลองกันอย่างมีความสุข ทว่าขณะที่ชิปเดินกลับมาในห้องพักนักแสดง เขากลับเจอเรื่องราวที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา เมื่อเดลเปิดตัวว่าตัวเองได้ไปรับงานเดี่ยวมา อย่างโชว์ที่ชื่อว่า Double O Dale หรือ 00 เดลสุดยอดสายลับที่ล้อมาจาก 007 เจมส์บอนด์นั่นแหละครับชิปตกใจมากๆว่านี่มันเรื่องอะไรกันปกติเราคุยกันทุกเรื่องนี่ทำไมเรื่องนี้นายไม่ยอมบอกฉันล่ะเพราะการรับโชว์เดี่ยวแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้โชว์คู่ของพวกเขาอย่างชิปกับเดล Rescue Ranger ถูกยกเลิกได้เลยนะแต่เดลก็ให้เหตุผลที่ทำแบบนั้นว่าเขาไม่อยากเป็นตัวตลกเพื่อขับให้บทของชิปเด่นอีกต่อไปแล้วเขาอยากมีซีนเท่ๆเป็นของตัวเองบ้างไม่ใช่ตัวรองแบบนี้ก็เลยตัดสินใจไปแบบนั้นและสายโทรศัพท์ของตัวแทนของเดลก็โทรมาพอดีเพื่อ confirm คิวแสดงในบท 00 เดลแต่แม้ชิปจะอธิบายขนาดไหนก็ตามว่าเราทั้งคู่คือตัวหลักเหมือนกันนะเราขาดกันไม่ได้ถ้าไม่มีเดลก็จะไม่มีชิปหรือถ้าชิปไม่อยู่เดลก็จะไม่มีความหมายเหมือนกันแต่ด้วยความคิดน้อยหรืออะไรก็ตามเดลตัดสินใจรับสายนั้นและไม่กี่เดือนต่อมาซีรีส์ชิปกับเดล Rescue Ranger ก็ถูกยกเลิกไปตลอดกาลแถมซ้ำร้าย 00 เดลก็ยังถูกตัดจบหลังฉายไปได้แค่ตอนเดียวอีกด้วยก็บอกแล้วไงมีชิปมันก็ต้องมีเดลแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันเดลในโลกสามมิติสุดเฟี้ยวกำลังไลฟ์สดคุยกับแฟนๆอยู่และบอกว่าถึงคราวที่เดลจะกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งใน Rescue Ranger 2.0 ณ งานแฟนคอนที่ลอสแองเจลิสที่เต็มไปด้วยตัวละครน่าคุ้นมากมายซึ่งทีเด็ดก็คือเจ้า Ugly Sonic หรือโซนิกอุบาทที่มีฟันสุดสยองและหน้าตาโรคจิตในตอนที่เรื่องโซนิกยังไม่ได้แก้ CG นั่นแหละครับ แต่มันก็น่ากลัวจริงๆเลยนะแต่ทว่าขนาดโซนิกอุบาทก็ยังกำลังจะมีโชว์ของตัวเองอย่างเป็นทางการด้วยการร่วมมือกับ FBI เลยแต่เดลกลับยังเงียบอยู่ดูเหมือนพอตัดขาดจากชิปไปตอนนั้นเขาก็ไม่สามารถกลับมามีชื่อเสียงได้อีกเลยแฮะแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ชิปที่ตอนนี้กลายเป็นสุดยอดพนักงานดีเด่นในบริษัทขายประกันไปเรียบร้อยแล้วชีวิตของเขานั้นดูเรียบง่ายมากๆไม่หวือหวาและใช้ชีวิตร่วมกับมิลลี่หมาน้อยน่ารักของเขาในบ้านหลังเล็กๆอย่างมีความสุขและทิ้งชีวิตนักแสดงไปตลอดกาลแต่ขณะนั้นเองอยู่ๆก็มีข้อความจากโทรศัพท์ฝากมาถึงเขามันเป็นข้อความของมอนตี้หรือมอนทรีแจ็คอดีตเพื่อนรักของชิปกับเดลนั่นเองดูเหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือบางอย่างชิปก็เลยตัดสินใจไปเพราะอย่างน้อยก็ถือว่าไปเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานนับแต่จุดแตกหักวันนั้นแหละนะพอมาถึงที่พักของมอนตี้เดลก็ต้องตกใจกับสภาพที่แย่มากๆของมอนตี้แถมยังหวาดระแวงอะไรตลอดเวลาอีกด้วยรวมถึงกลิ่นตุๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างน้ำหอมชิปกับเดล Rescue Ranger ด้วยนั่นแหละชิปอะจำได้ดีเพราะกลิ่นมันยังกับน้ำมันเบนซินแต่ว่าช่างเถอะนายอะมีปัญหาอะไรล่ะถึงได้เรียกฉันมามอนตี้สารภาพว่าตอนนี้เขาเสพติดชีสเหม็นมากเกินไปแย่แล้วล่ะเพราะชีสมันเปรียบเหมือนสารเสพติดเลยนะชิปก็เลยรีบหยิบชีสแล้วปาทิ้งไปทันทีแถมตอนนี้มอนตี้ยังติดหนี้กับพวกแก๊งหุบเขาหรือพวกมาเฟียหนังเถื่อนอีกด้วยถ้าใช้ไม่ทันกำหนดเลยนะพวกมันจะจับมอนตี้ไปทำ bootleg หรือเอาไปทำเป็นตัวละครในหนังเถื่อนนั่นเองอย่างล่าสุดอะปลาน้อยฟลาวเดอร์จากเรื่อง Little Mermaid ก็โดนจับไปทำ bootleg แล้วหลังจากจ่ายค่ากุ้งฝอยไม่ทันและต้องถูกจองจำในสตูดิโอมืดและกลายเป็นตัวละครในหนังเถื่อนไปตลอดชีวิตขณะที่ชิปอึ้งกับความโหดร้ายของพวกแก๊งหุบเขาอยู่นั่นเองเขาก็ต้องอึ้งหนักกว่าเดิมเมื่อมีคนเปิดประตูเข้ามาและคนคนนั้นมันคือเดล เพื่อนรักเก่าของเขานั่นเอง เพราะมอนตี้ก็โทรเรียกเดลมาช่วยเหมือนกันทำให้ชิปกับเดลได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หลังจากแยกย้ายกันไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ชิปยังคงหน้าตาเหมือนเดิม ส่วนเดลนั้นเปลี่ยนเป็นตัวละคร3มิติไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเขาแอบไปทำศัลยกรรมทาง CG มานั่นเอง หลังจากคุยกันได้สักพัก ชิปก็ขอตัวกลับเพราะไม่สบอารมณ์ที่เดลทำทีจะมาช่วยมอนตี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะจะมาดักเจอเขาเพื่อพูดเรื่อง reboot Rescue Rangers ต่างหากพร้อมบ่นไปตลอดทางเวลาเจอโปสเตอร์หนังขยะขยะจนมาอยู่ที่ป้ายหนังเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็คือเรื่องแบทแมนปะทะ E.T. เรื่องเนี้ยค่อยเข้าท่าหน่อย ชิปบอก แล้วไอ้เจ้าชิปเนี่ยมันก็กลับบ้านมาดูหนังเรื่องนี้จริงๆด้วยนะครับ แถมยังร้องไห้ในฉากที่ E.T. จะตายอีกด้วย แต่ทว่าเรื่องเศร้าจริงๆกำลังจะมาถึงเมื่อเดลติดต่อเข้ามาหาเขาอีกครั้ง และบอกว่ามอนตี้หายตัวไป ตำรวจอยากจะเจอพวกเรา เพราะเป็นสองคนที่เจอกับมอนตี้คนสุดท้าย ชิปก็เลยรีบรุดหน้ากลับไปที่พักของมอนตี้ทันที ชิปกับเดลให้ปากคำกับตำรวจว่ามอนตี้น่าจะถูกพวกแก๊งหุบเขา จับตัวไปทำ bootleg แน่ๆ แต่ผู้กองพัตตี้ตำรวจที่ดูแลคดีนี้บอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะเราคงช่วยไม่ทันแล้วล่ะ เพราะตำรวจตามรอยพวกนี้มาหลายปีแล้ว ยังได้รู้แค่ชื่อของหัวหน้าองค์กรพวกมันก็เท่านั้นเอง โดยหมอนั่นมันมีชื่อว่า Sweet Pete มันมีเส้นสายผิดกฎหมายหลายอย่าง และเป็นคนที่เอามาเข้าคุกยากมากๆ ซึ่งขณะนั้นนายตำรวจหน้าใหม่อย่างเอลลี่ที่เป็นแฟนตัวยงของเรื่องชิปกับเดล Rescue Ranger ก็แอบเข้ามาบอกเบาะแสเพิ่มเติมว่าการทำหนังเถื่อนนั้นจะใช้เวลาโดยประมาณคือ 2 วัน หรือประมาณ 48 ชั่วโมง ถ้าเราตามหาสตูดิโอมืดของ Sweet Pete เจอนะ เราก็อาจจะช่วยมอนตี้ได้ทันเวลา แม้ชิปจะไม่อยากเอาด้วย เพราะนักสืบอ่ะมันเป็นแค่บทในซีรีส์ตัวจริงเขาไม่ใช่นักสืบสักหน่อย แต่เพื่อเพื่อนรักเขาก็จะขอลองสักตั้งก็ได้ และเริ่มต้นสืบสวนจากก้อนชีสในถังขยะ มุ่งหน้าสู่ร้านชีสบิยอนสันเพื่อตามหาตัวมอนตี้โดยด่วนในตอนนี้ชิปกับเดล Rescue Ranger comeback กลับมาแล้ว ชิปกับเดลขับรถของมนุษย์เพื่อตามหาเบาะแสของมอนตี้ในฐานะคู่หูที่เคยรู้ใจ และในที่สุดชิปกับเดลก็มาถึงถนนหลักสักที ซึ่งถนนเนี้ยเรียกว่าเป็นศูนย์รวมการ์ตูนที่พวกเรารู้จักเลยก็ว่าได้ แต่ละตัวบอกเลยว่าคุ้นจัดๆทั้งคู่ไม่รอช้าตรงไปหาร้านชีสบิยอนสันทันที และเมื่อพวกเขาถามหาชีสเหม็นๆที่มอนตี้เคยเสพติด เจ้าของร้านก็รู้ทันทีว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่คนทั่วไป เลยเปิดประตูลับให้ชิปกับเดลเข้าไปโดยภายในรังลับนั่นเราจะเห็นเหล่าหนูมากมายที่ติดชีสเน่างอมแงมเต็มไปหมด ชิปไม่รอให้ใครมาตัดริบบิ้นแล้วรีบยิงประเด็นไปเลยว่าบิยอนสันรู้จักมอนตี้ไหมรวมกับเดลที่ทำทีตลกเข้าสู้ด้วย แต่เหมือนเรื่องจะเลยเถิดกันไปใหญ่เพราะหมอนั่นมันน่าจับพิรุธได้ และจะส่งตัวทั้งคู่ไปให้สวีทพีทที่เป็นเจ้านายของเขา เดลที่คิดการใหญ่จึงยอมให้ตัวเองและคู่หูถูกจับไปเพื่อจะได้เข้าใกล้ตัวสวีทพีทได้มากที่สุด และสภาพก็เป็นแบบนี้นี่แหละครับณโกดังลับของสวีทพีทชิปกับเดลถูกส่งตัวมาที่นี่ โดยสถานที่เนี้ยมันเป็นเหมือนที่รกร้าง ที่เต็มไปด้วยเหล่าแอนิเมชันตกยุคที่มีกราฟิกผิดเพี้ยนไปหมด เช่น นี่ นี่และก็นี่คือแม้มันจะเหมือนจริงแค่ไหนอะนะแต่มันก็ดูไม่จริงในยุคนั้นเนี่ยแต่ช่างเถอะตอนนี้ชิปกับเดลถูกพาเข้ามาในโรงงานทำเถื่อนและพบหน้ากับสวีทพีทเรียบร้อยแต่ทว่าสวีทพีทตัวร้ายหลักของเรื่องมันดันเป็นปีเตอร์แพนวัยแก่ที่มีสภาพแบบนี้แหละครับซึ่งแรงจูงใจที่ทำให้เขาผันตัวมาเป็นเจ้าพ่อหนังเถื่อนและคนขายชีสเหม็นเนี่ยเพราะสมัยหนึ่งเขาเคยดังมากๆแต่เมื่อปีเตอร์แพนโตขึ้นคนต่างก็รับไม่ได้กับลุคแบบนั้นเพราะคนเนี่ยยังติดภาพจำของเด็กน้อยแสนสดใสอยู่เขาทั้งกลัวและโดดเดี่ยวเลยตัดสินใจทำหนังเถื่อนของตัวเองขึ้นมาซึ่งมันได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเขาเลยตั้งใจจะตั้งบริษัทหนังเถื่อนผลิตการ์ตูนเถื่อนและยึดอำนาจความดังของตัวเองกลับคืนมานั่นเองและในตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละที่ชิปกับเดลจะถูก reboot ใหม่สักทีแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเถื่อนนะเว้ยงานนี้ชิปกับเดลจะรอช้าอยู่ใหญ่เลยครับรีบวิ่งหนีทันทีโดยมีเจ้าจิมมี่โพล่าแบร์ไล่ตามมาติดๆจนสุดท้ายทั้งคู่ต้องตัดสินใจลงไปในทางออกที่ไม่อยากไปที่สุดมันคือโถส้วมนั่นเองอ่ะเอาก็เอาวะชิปกับเดลเลยกระโดดลงไปในโถส้วมไหลไปตามท่อและพุ่งออกมาข้างนอกได้สำเร็จแต่ทว่าคนที่รอดกลับมานั้นกลับเป็นชิปเพียงคนเดียวเท่านั้นเดลนอนคว่ำหน้าหมดสติจนชิปเริ่มใจไม่ดีเขาเสียใจมากๆและร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัวไม่นะเดลนายต้องฟื้นนะเพื่อนฉันว่าฉันน่าจะอะไรเหรอเพื่อนเดลย่องมากระซิบข้างๆหูชิปอ้าวเวนนี่เองยังไม่ตายเหรอวะเนี่ยแล้วที่นอนอยู่มันใครฟะ มันคือตุ๊กตาของสายลับ00เดลเนี่ยชิปก็เลยทำตัวไม่ถูกพอร้องไห้ไปให้มันเห็นแล้วไอเดลมันก็ล้ออยู่นั่นแหละว่านายรักฉันจริงๆนี่นะเฮ้ยแต่ช่างเถอะเรากลับกันดีกว่าเพราะเราอ่ะไม่ได้เบาะแสอะไรเลยนอกจากเรื่องที่สวีทพีทใส่นาฬิกานับก้าวเหมือนกับเขานั่นแหละชิปก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยนาฬิกานับก้าวอ่ะมันจะตามคนใส่ไปทุกที่นี่นะเลยจะเอาเบาะแสนี้ไปบอกกับเอลลี่ตำรวจหญิงที่เป็นแฟนตัวยงของพวกเขานั่นเองแต่ว่าการจะเข้าไปตรวจค้นที่นั่นเนี่ยมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกเลยครับเพราะมันต้องมีหมายจับต้องมีความน่าจะเป็นหลายๆอย่างแถมผู้กองพัตตี้ก็ยังไม่ฟังความเห็นของเธออีกด้วยเพราะเธอเคยทำพลาดมาก่อนในคดีที่เปปป้าพิกหายตัวไปงานนี้พวกเขาก็เลยต้องลุยและตามหาเบาะแสด้วยตัวพวกเขาเองเดลจัดการกดปุ่มบางอย่างในรถที่เป็นสวิตช์เปิดห้องปฏิบัติการลับ โดยภายในห้องห้องนั้นจะเต็มไปด้วยของสะสมและวิดีโอของเรื่อง Rescue Ranger ที่เขาสะสมไว้ทั้งหมดจนทั้งเอลลี่และชิปอึ้งไปเลยแหละครับแถมเหรียญสะสมเรื่องที่ทั้งคู่แสดงนั้นเดลก็เก็บไว้ครบเหมือนกันขาดเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นคือเหรียญรวมตัวละครที่เขายังหาไม่เจอเท่านั้นเองซึ่งระหว่างนั้นเดลก็คิดแผนออกจนได้มันเป็นแผนจาก Rescue Ranger ตอนที่ 45 ที่ชิปแต่งตัวเป็นหนูหลอกเดลนั่นแหละแม้มันจะดูไม่น่าได้ผลเท่าไหร่นะแต่เดลมันก็ยืนยันว่า work แน่ๆชิปกับเดลเลยต้องปลอมตัวเป็นหนูเข้าไปในโรงอาบน้ำรัสเซียที่สวีทพีทชอบไปตอนวันพุธโดยมีกล้องติดอยู่ที่ปลายจมูกส่งสัญญาณไปให้เอลลี่ข้างนอกพวกเขาจะมีเวลาเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นในการสำรวจซึ่งแผนปลอมตัวครั้งนี้มันได้ผลซะอย่างนั้นจนชิปกับเดลเข้ามาในห้องอาบน้ำได้สำเร็จว่าแต่นั่นมันแรนดี้นี่หว่า ชิปกับเดลแอบมองสวีทพีทเอานาฬิกานับก้าวมาเก็บในล็อกเกอร์อยู่ห่างๆแต่เดลดันเผลอทำหน้ากากหนูที่ติดกล้องไว้ด้วยตกลงไปให้สวีทพีทเหยียบติดเท้าไปซะอย่างนั้นแต่มันไม่เป็นไรหรอกมั้งเราแค่รีบชิงนาฬิกาแล้วเผ่นราบก็พอแล้วล่ะและทันทีที่สวีทพีทเดินไปชิปกับเดลก็ตรงไปที่ล็อกเกอร์ทันทีแต่ก็ดันเจอกับดีเจสเนคเข้าอย่างจังเวแล้วเอาไงดีเนี่ยแต่ไม่ว่าจะโชว์เข้าข้างหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับดีเจสเนคมันดันเป็นแฟนตัวยงของ Rescue Ranger ซะงั้นแถมมันยังชอบให้สองคนนี้แรปอีกต่างหากเดลไม่มีทางเลือกเลยต้องโชว์แรปเพื่อดึงความสนใจจากหมอนั่นให้ชิปไขรหัสล็อกเกอร์แต่ว่าพอเปิดล็อกเกอร์ได้แล้วเนี่ยไอ้งูมันดันหันมาเจอพอดีอีกงานนี้ชิปที่เกลียดการแรปที่สุดก็เลยซวยต้องแรปให้มันดูซะงั้นเดลเลยรับหน้าที่ฉกนาฬิกาแทนทั้งคู่เรียกว่าเข้าขากันมากๆทั้งการแรปสดรวมถึงการทำภารกิจครั้งนี้ด้วยและในที่สุดพวกเขาก็สามารถขโมยนาฬิกานับก้าวของสวีทพีทแล้วหนีออกมาจนได้ชิปกับเดลรีบมาหาเอลลี่แล้วต่อนาฬิกานับก้าวเข้ากับคอมจนรู้พิกัดสตูดิโอเถื่อนของสวีทพีทจนได้ดูเหมือนการ comeback ครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมกันและกันสุดๆไปเลยล่ะมิตรภาพของชิปกับเดลเริ่มกลับคืนมาแล้วและตำรวจที่รับคดีนี้ก็จัดการส่งหน่วยสวาทไปยังท่าเรือซานเปโดรทันทีหน่วยสวาทเจ้าหน้าที่ FBI เอลลี่ และชิปกับเดลทุกคนมุ่งหน้าสู่ท่าเรือซานเปโดรเพื่อจับกุมเจ้าพ่อมาเฟียอย่างสวีทพีทแต่ทว่าพวกเขากลับคว้าน้ำเหลวสวีทพีทไหวตัวทันและชิงหนีไปก่อนแล้วเรียบร้อยทิ้งไว้เพียงแก้วกาแฟที่ยังอุ่นอยู่และภาพร่างน่าสยดสยองของตัวการ์ตูนที่ถูกเอาไปทำเถื่อนเหล่านี้รวมถึงกาฟิลของเราเนี่ยก็ถูกจับไปทำการ์ตูนเถื่อนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือเดลที่มือโซนเหลือเกินดันไปเปิดสวิตช์ไฟเพื่อจะหาเบาะแสเพิ่มเติมแต่สวิตช์นั่นมันดันเป็นสวิตช์เปิดเครื่องศัลยกรรม CG ซะงั้นสวยแล้วตอนนี้ชิปกับเดลติดอยู่ในเครื่องทำ CG เถื่อนและกำลังจะถูกสแกนความเป็นไปได้ว่าถ้าพวกเขาอยู่ในร่างต่างๆมันจะหน้าตาเป็นยังไงซึ่ง ไอสองตัวนี้มันคุ้นๆปะวะเนี่ยแต่ว่าเลเซอร์ CG พวกนี้เนี่ยทำให้เดลหวนย้อนไปถึงตอนที่ 121 ชื่อตอนว่า Mission Chip Possible ที่ชิปกับเดลนั้นเล่นบทเป็นสุดยอดสายลับแบบทอมครูซนั่นเองซึ่งมันจะมีฉากโรยตัวและหลบเลเซอร์ตรวจจับแบบนี้เป๊ะเพราะงั้นงานนี้น่าจะหมูละชิปกับเดลหลบเลเซอร์แบบโคตรพริ้วแล้วรอดมาได้แบบชิวๆทว่าชิปกลับพลาดนิดนึงจนหูของเขากลายเป็นสนูปี้ไปข้างนึงแต่ในที่สุดชิปกับเดลก็สามารถหลุดมาข้างนอกได้สำเร็จแต่ภาพตรงหน้านั้นน่ะมันแทบจะทำให้ทั้งคู่ช็อกไปเลยแหละเพราะมันเป็นชิ้นส่วนของตัวการ์ตูนที่พวกเรารู้จักแต่กลับถูกแยกออกจากกันอย่างโหดร้ายซึ่งหนึ่งในนั้นมันยังมีหนวดของมอนตี้อีกด้วยไม่นะเขาถูกทำเถื่อนไปแล้วพวกเรามาช้าเกินไปแม้ว่าเหล่าตำรวจและชิปกับเดลจะสามารถทลายหนึ่งในรังของสวีทพีทได้แต่ชิปกับเดลก็ยังคงเสียใจ ที่มอนตี้ได้จากพวกเขาไปแล้ว เดลนั่งดูรูปคู่มอนตี้ด้วยความเศร้า แต่ทั้งคู่ก็ยังสงสัยว่าทำไมสวีทพีทถึงไหวตัวทันได้อะเพราะกาแฟในห้องมันยังอุ่นอยู่เลย แต่ช่างเถอะมันน่าจะจบแล้วล่ะ แต่เศร้าได้ไม่นานไอเดลมันก็ไลฟ์ถึงแฟนๆว่าเขาจะไปงานแฟนคอนเพื่อไปแจกลายเซ็นในวันนี้เนี่ยให้ตามมาด้วยนะ โดยมีชิปนั่งเคืองอยู่ข้างๆ เพราะจริงๆแล้วอ่ะชิปยังโกรธที่เดลเลือกจะไปฉายเดี่ยวในศูนย์เดลอยู่ตลอดเวลา จนทั้งคู่ทะเลาะกันหนักมากๆ ชิปเลยตัดสินใจโยนเหรียญคอลเลกชันของ Rescue Ranger ที่เขาแอบเก็บไว้ให้เดลและบอกว่าเราขาดกัน แล้วทันทีที่เดลเห็นเหรียญรวมตัว Rescue Ranger เขาก็ตกใจมากๆ ที่ชิปเป็นคนเก็บเหรียญสุดท้ายนั่นเอาไว้ เลยสารภาพว่าตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ได้อยากออกไปเล่นศูนย์เดลนักหรอก เขาแค่อยากได้ยินว่าชิปต้องการเดล ไม่ใช่เพราะเดลเป็นแค่ตัวส่งให้ชิปกลายเป็นดาวเด่นก็เท่านั้น แต่สุดท้ายอีโก้ของทั้งคู่ก็เป็นกำแพงกั้นให้เชื่อมกันไม่ติดอยู่ดี เดลเลยวางเหรียญไว้ตรงนั้นแหละ แต่ทว่าอยู่ๆเดลก็ได้กลิ่นน้ำหอม Rescue Ranger อยู่ใกล้ๆนี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามอนตี้ยังไม่ตาย เพราะบนโลกเนี้ยคงมีหมอเนี่ยใช้กลิ่นนี้แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ชิปกับเดลเลยเลิกตีกันสักพัก แล้วไล่ตามกลิ่นนั้นไป และพบว่ามันมาจากห้องทำงานของผู้กองพัตตี้ ที่ตอนนี้มีเอลลี่อยู่ด้วย ไม่ใครก็ใครสักคนในห้องนี้แหละ ที่ไปเจอตัวมอนตี้มา ซึ่งถ้าเป็นไปตามทุกตอนของ Rescue Ranger นะ มันจะชัดเจนมากๆเลยละผู้ตำรวจนี่แหละที่เป็นตัวร้ายของเรื่องตลอด ชิปคิดแบบนั้น ดูเหมือนเราต้องหาใครสักคนที่ไว้ใจได้ อย่างพวก CIA หรือพวก FBI แล้วล่ะ และทันทีที่พูดถึงหน่วยพิเศษ เดลก็นึกถึงคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ทันที และใช่ครับ มันคือเจ้าโซนิกอุบาทนั่นแหละ เฮ้ย เองอีกแล้วหรือวะเนี่ย ณ งานแฟนคอน เจ้าโซนิกอุบาทมันบอกว่ามันรู้จักเจ้าหน้าที่ FBI เพียบเลย แล้วรับปากจะเอาข้อมูลสำคัญ ไปบอกพวกนั้นให้ ซึ่งโมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ต้องรีบเผ่นก่อน เพราะสวีทพีทมันออกตามล่าชิปกับเดลถึงงานแฟนคอนนี่เลย ซึ่งถ้าถามว่ารู้ได้ไงอะล่ะครับ ก็รู้จากตอนที่เดลมันไลฟ์สดบอกแฟนๆว่าจะมาแจกลายเซ็นที่งานแฟนคอนไงล่ะ แล้วการไล่ล่าสุดมันท่ามกลางเหล่าตัวการ์ตูน และชุดคอสเพลย์ก็เริ่มต้นขึ้น เราจะได้เห็นตัวการ์ตูนน่าคุ้นอีกเพียบ เช่น My Little Pony โวตรอน รวมถึงไอแตงกวาบ้าเลือด อย่างแตงกวาดองริกอีกด้วย แต่ทว่าชิปกลับพลาดท่าถูกจับตัวไป เหลือเพียงแค่เดลคนเดียว สวยซะแล้วล่ะ แบบนี้ดิที่เรียกว่าชิปหายของจริง ชิปนั้นถูกสวีทพีทจับมาขึงไว้กับกระดาน และกำลังจะลบปากของเขาออกไป แต่เอลลี่ที่ได้รับรายงานมาก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันทว่าชิปกับเดลนั้นคิดไม่ผิดจริงๆ ผู้ร้ายตัวจริงโผล่ออกมาปืนจ่อเอลลี่ สุดท้ายแล้วผู้กองพัตตี้นี่แหละ ที่เป็นสายให้กับสวีทพีทและนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแก๊งหุบเขาถึงยังไม่เคยถูกจับได้สักที แล้วเอลลี่ก็ถูกจับไปพร้อมกับชิประหว่างนั้นเอง เดลที่ไม่เคยมีความมั่นใจอะไรเลย ต้องลุยเดี่ยวแบบไร้คู่หู โอ้ย ฉันอยากให้ชิปอยู่ด้วยจัง เพราะเขารู้ทุกอย่างว่าต้องทำยังไง ฉันคนเดียวมันจะทำอะไรได้วะเนี่ย แล้วอยู่ๆ เอลลี่ก็ต่อสายเข้ามาพอดี เดลลังเลว่าจะรับดีไหม เพราะเขายังไม่อยากไว้ใจเอลลี่ แต่สุดท้ายก็ยอมรับสายจนได้ ด้านเอลลี่ที่ถูกพวกสวีทพีทบังคับให้โทรหาเดล จึงบอกให้เดลมาที่โรงงานทำหนังเถื่อนคนเดียว ด้านเดลก็รู้สึกแปลกๆว่า เอ๊ะทำไมต้องไปคนเดียวด้วยนะ แล้วเขาก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องมี something แน่ๆ แถมเอลลี่ยังฝากข้อความสุดท้ายไว้อีกด้วยว่า ตอนที่นายขอปลากับดวงดาวเนี่ยมันเป็นตอนโปรดของฉันเลยนะ แล้วเอลลี่ก็วางสายไป ด้านชิปที่กระวนกระวายก็บอกเอลลี่ว่าทำไมเธอไม่ปกป้องเขาล่ะ บอกโค้ดลับไปแบบนั้นเนี่ยมันจะยิ่งเสี่ยงเข้าไปอีกนะ เพราะขนาดเบอร์โทรศัพท์เดลมันยังจำไม่ได้เลย จะไปไขรหัสแบบนี้ได้ยังไง แต่ทว่าเมื่อเดลย้อนกลับไปดู Rescue Ranger ตอนนั้น เขากลับฉุกคิดได้เฉยเลยว่า เฮ้ย เอลลี่กับชิปต้องถูกจับอยู่แน่ๆ และคนร้ายก็คือสวีทพีทกับผู้กองพัตตี้ชัวร์ๆเพราะในตอนนี้มันเป็นแบบนั้นเป๊ะเลย เดลก็เลยรีบจะไปช่วยตามพิกัดของชิปทันที แต่โชคร้ายที่รถมันดันสตาร์ทไม่ติดซะงั้นทว่าจังหวะนั้นเองเขากลับเหลือบไปเห็นโปสเตอร์ของแกดเจิตพอดี แกดเจิตเคยเป็นอดีตของทีม Rescue Ranger และมีทักษะสุดยอดนักประดิษฐ์ เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่ทำให้ Rescue Ranger มีเสน่ห์ขึ้นมาเลยล่ะ เดลเลยตัดสินใจจะไปหาแกดเจิตดูเหมือนจะถึงคราวที่ Rescue Ranger จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วสินะ เดลจึงมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือจากแกดเจิตทันที โดยในตอนนี้แกดเจิตกับซิปเปอร์ได้แต่งงานกัน และมีลูกกว่า 20 คนแล้ว แต่เธอก็ยังคงประดิษฐ์ของอยู่ สวยละงานนี้ แต่ต้องรีบเลยล่ะ เพราะชิปกำลังจะถูกแปลง CG แล้ว เดล แกดเจิตและซิปเปอร์ขับยานมาที่นี่พร้อมกัน และส่งจรวดให้เดลพุ่งเข้าปล่องอากาศไปแบบโคตรเท่ ถึงจะไม่ตรงปล่องก็เถอะนะ ซึ่งมันทันก่อนที่ชิปจะถูกศัลยกรรม CG พอดี แต่อย่างน้อยหูของเขาอ่ะก็ไม่เป็นสนูปี้ต่อไปแล้วเลยนะทว่าเครื่องทำ CG ที่ใช้งานหนักเกินไปนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นมาพอดี จนทั้งสองฝ่ายต่างกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง แต่มันก็จะแย่หน่อยนะครับ ที่เครื่องทำ CG ที่ระบบรวน กลับหันมายิงเลเซอร์เปลี่ยนร่างใส่สวีทพีทแบบรัวๆ จนเขากลายร่างเป็นปีศาจแมวยักษ์ที่รวมชิ้นส่วนของเราตัวร้ายเอาไว้ แถมยังมีพลังแข็งแกร่ง และมีมือเป็นปืนใหญ่อีกด้วย โอ้ย สถานการณ์แบบนี้เรียกว่าซวยของจริง ชิปกับเดลจึงต้องออกหนีกันอีกครั้ง ผ่านกองถ่ายหนังเถื่อนที่ What the ขณะที่ด้านของเอลลี่เองก็ต้องปะทะกับผู้กองพัตตี้แบบตัวต่อตัว และเธอก็สามารถเอาชนะมาได้โดยการใช้ถังดับเพลิง ฉีดให้ผู้กองพัตตี้แข็งก่อนจะกระเทาะให้แตกเป็นชิ้นๆ ขณะที่ด้านชิปกับเดลที่หนีมาแถวท่าเรือก็ช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงดี ซึ่งรอบนี้ทั้งคู่เห็นตรงกันว่าถ้าเจอปีศาจแมวแบบใน Rescue Ranger แล้วก็ต้องทำตามตอนที่ 325 สิ ซึ่งในตอนนั้นชิปได้ทุบหัวเดลจนมีนกออกมา คือมันอารมณ์ประมาณว่าทุบหัวกันให้มึน แล้วนกมันก็จะลอยออกมานั่นแหละครับ ซึ่งนกนั่นน่ะเป็นของแสลงของปีศาจแมว และเมื่อรอดได้สำเร็จ พวกเขาจะกดสวิตช์ให้กล่องตกลงมาทับมัน แล้วทั้งคู่ก็จัดการดำเนินตามแผนนั้น แต่สุดท้ายก็รอดได้แป๊บเดียว สวีทพีทที่มีปืนใหญ่นั้นแข็งแกร่งเกินไป ชิปกับเดลกำลังจะเสียท่าแล้วทว่าพระเอกตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยทั้งคู่เอาไว้ พร้อมกับหน่วย FBI เป็นกองทัพ เจ้าโซนิกอุบาทนั่นเอง ดูเหมือนไอ้หมอนี่มันจะไม่ได้โม้ว่ารู้จักกับ FBI ฮะ แล้วเมื่อดึงความสนใจได้ชิปกับเดลจึงร่วมมือกันกดสวิตช์จนกล่องลงมาทับกับสวีทพีทเป็นการปิดฉากเจ้าพ่อมาเฟียในที่สุด แต่ว่าเรื่องที่แย่ที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อสวีทพีทสามารถสลัดการจับกุมของเจ้าหน้าที่ได้แป๊บหนึ่งแล้วหันกลับมายิงใส่ชิปแบบเต็มๆ เดลที่หันมาเห็นก่อนเลยรีบวิ่งมารับกระสุนแทนจนตัวเองโดนยิงเข้าไปเต็มๆและหมดสติไป ชิปร้องไห้หนักมากที่จะต้องเห็นเพื่อนรักตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เลยหวนย้อนไปถึงตอนที่ชิปกับเดลเจอกันครั้งแรก ชิปสารภาพความในใจให้กับเดลว่าพวกเขานั้นเหมือนกันมากๆ ทั้งคู่ต่างโดดเดี่ยวเมื่อไม่มีกันและกัน แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปที่โต๊ะอาหารในวันนั้น ทั้งคู่เหมือนเป็นสิ่งที่เติมเต็มช่องว่างให้กันมาเสมอ เมื่อไม่มีเดล ชิปก็ไม่มีค่า ถ้าไม่มีชิป เดลก็ไม่มีวันได้เฉิดฉายเหมือนกัน ชิปกับเดลจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน จะขาดใครคนหนึ่งไปไม่ได้เลย ฉันน่ะต้องการนายมาตลอดนะเดล แล้วนั่นแหละคือเหตุผลที่ชิปเสียใจมาตลอดที่เดลแยกวงไปเล่น00เดลคนเดียวนั่นแหละ เมื่อสารภาพความในใจเสร็จเดลก็ฟื้นขึ้นมาซะงั้น จริงๆแล้วกระสุนน่ะมันไม่โดนจุดตายครับ เพราะเดลแอบเก็บเหรียญคอลเลกชัน Rescue Ranger ที่เป็นเหรียญรวมตัวละครเอาไว้ในเสื้อทำให้รอดตายมาได้แบบหวุดหวิดดูเหมือน Rescue Ranger จะมีมนต์ขลังอะไรบางอย่างแฮะแถมยังช่วยชีวิตเขาไว้อีกด้วยและในตอนนั้นทั้งคู่ก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นน้ำหอมอีกครั้ง และเมื่อตามกลิ่นไป พวกเขาก็ได้เจอกับตู้คอนเทนเนอร์ที่กักเก็บเหล่าตัวการ์ตูนเก่าที่ถูกเอาไปทำเถื่อนเอาไว้เพียบเลย และหนึ่งในนั้นก็รวมถึงมอนตี้ด้วย ที่ตอนนี้ถูกศัลยกรรมรวมร่างกับช้างน้อยดัมโบ้ไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะ แถมยังน้อยมอนตี้ก็ยังมีชีวิตอยู่และกลับสู่อ้อมอกชิปกับเดลอีกครั้ง ชิปกับเดลกอดกับเพื่อนรักอย่างอบอุ่น รวมถึงแกดเจิตกับซิปเปอร์ที่ก็เดินตามมาด้วย เหลือเชื่อเลยเนาะ มันนานมากๆแล้วที่พวกเรา Rescue Ranger ไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้ ฉันน่ะคิดถึงพวกนายสุดๆเลยล่ะ ว่าแต่นี่มันถึงเวลาหรือยังเนี่ยที่ชิปกับเดล Rescue Ranger จะ reboot กันสักทีเนี่ยประโยคนี้เป็นประโยคพูดปิดจบเรื่องราวของชิปกับเดล Rescue Ranger พร้อมกับเพลง theme song ที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกว่าเรื่องราวของเรื่องนี้จบลงแบบ happy ending สุดๆ
Chip and Dale, Rescue Rangers, Chip and Dale.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Chip and Dale Rescue Ranger ตอนพิเศษที่พวกเราทำออกมา น่ารักมากๆเลยใช่ไหมครับแถมเนื้อเรื่องก็สนุกด้วย พอดูวันนี้จบปุ๊บเนี่ยอยากจะดู reboot ของดิสนีย์เลยแหละครับ ใครคิดเห็นยังไงหรือเห็นด้วยกับเราเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็อย่าลืมนะถ้าชอบคลิปแบบนี้ หรือชอบตอนพิเศษแบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์ด้วยนะครับหรือถ้าอยาก donate ให้พวกเราก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ